Look at Luna hair. She have a lot of hair. ลูน่ามีผมหลายขนาดนี้แหละนี่
I already eat fruit.
ผมหลายลู น่านี่ผม
Oh, you eat fruit? Yeah.
ผมทั้งยาวทั้งหลาย
Luna have the airplane toy.
Yeah.
เพิ่นมายาม grandma ลูน่าหาก็ตื่นนอนยังบ่ได้อาบน้ำ <laughs> ลุกมาหา grandma ก่อนแล้วนี่ผมอีหลาหลายแท้เนี่ยยาวยาวนี่ผมผมนักแต่ผมในหัวนะโอ้ผมเพิ่น
Oh.
โอ้จะหน่อยฮะมามีอาบน้ำแล้วมัดขึ้นผมนะ
Ma, ma.
แย่มัดมัดมัดผมผมหลายแล้ว
Oxygen Mask ความกดอากาศบนเครื่องบินนี้ได้รับ
เพิ่นเบิ่งรูปเพิ่นตอนเพิ่นเมื่อลาวขี่ยนต์
การปรับเพื่อความสบายของท่าน The pressure in this cabin is controlled for your comfort. หากมีการเปลี่ยนแปลงหน้ากากออกซิเจนจะหล่นออกมาจากแผงเหนือศีรษะโดยอัตโนมัติ In case of decompression, the oxygen mask will be automatically released from the container above your seat.
หมอด ไฟหม้อให้ แน่หั่นนะ
ขอเรียนให้ท่านทราบว่า หากท่านต้องการต้องถอด Oxygen Mask ความกดอากาศบนเครื่องบินนี้ได้รับการปรับเพื่อความสบายของท่าน
คัดหัวแล้วนะ
The pressure in this cabin is controlled for your comfort.
สระหัวเด้อ อีหล่ะเด้อเบิ่งผมเพิ่นป๊าด โต ผมหลายแท้หลายว่า
หากมีการเปลี่ยนแปลงหน้ากากออกซิเจนจะหล่นออกมาจากแผงเหนือศีรษะโดยอัตโนมัติ
กายกระโพกแล้วผมนะ
In case of decompression, the oxygen mask will be automatically released from the container above your seat. ขอเรียนให้ท่านทราบว่า หากท่านต้องการต้องถอดหน้ากากอนามัยก่อน สวมหน้ากากออกซิเจนในกรณีที่เกิด
หาก็ตื่นนอนนี่ยังบ่ได้สระหัวนี่
การสูญเสียความดันบรรยากาศ Please be reminded that in case of decompression, the face mask should be
ผมบัก หลายกว่า ผมผู้ใหญ่เบิ่งแหน่นี่นะมื้อเช้านี่ grandpa เพิ่นป้อนอันนะซี้นกะปู
Pull down the mask.
กับข้าวเหนียวไปจ้ำน้ำอันนะ
ครอบหน้ากากให้ปิดปากและจมูกโดยใช้สายรัดไว้รอบศีรษะ
ซีอิ๊วแม็กกี้หั่นโอ้ยเพิ่นบ่ กิน
Place the mask firmly over your nose and mouth and secure it with the strap.
สี่ ปีแล้วบ่เคย กินน้ำแม็กกี้จักเทื่อได้นี่นะลูน่านะ
หายใจตามปกติ สวมหน้ากากไว้จนกว่าเราจะแจ้งให้ท่านทราบว่าเลิกใช้ท่านเองก่อนแล้วจึงสวมหน้ากากให้เด็กภายหลัง
หาก็ตื่น นอนนี่
Adult traveling with children.
หน้ายังบ่ได้สวยนี่ แล่นมาเล่นนำแหละนี่นะซอกหาคนเล่น
Oxygen mask.
Are you ready to to play เพิ่นว่านะ
มาใส่